ครับ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับ ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดู เจ้าการทำงานของเจ้าโคเวโก้ เอส เค สองร้อย รุ่น สิบ เอส เอ็ม นะครับ มาดูกันแบบเต็มๆเลยนะครับว่า การทำงานของเขาจะไวจะจวดเหมือนพวก รุ่นพี่ไหมครับ ความไวอาจจะ ไม่เทียบเท่ารุ่นแปดนะครับ พวกนี้ครับ ความไว เพราะว่า ผมขับรุ่นแปดมาครับ มันจะไวกว่า ความรู้สึกแตกต่างกว่านะครับ แต่ว่าการการสู้ การสู้แข็งนี่ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ถามว่า ถามว่าสู้ดินแข็งดีไหมก็พอได้นะครับ สำหรับเจ้า เอส เอ็ม นะครับ ทำไมถึง เรียกว่า เจ้า โคเวโก้ เอส เอ็ม นะครับ เจ้า เอส เอ็ม นี่ ราคาจะถูกจะถูกกว่าพวกรุ่นสิบ ที่มีไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟท้ายนะครับ ราคาจะแตกต่างกันไปนิดหนึ่งนะครับ พวกตัวนี้จะไม่มีไฟท้าย ลดออปชั่นนะครับ ลดออปชั่นไปหลายอย่างอยู่ครับ ประมาณ ห้าหก อย่างครับ ขับสบายครับ เบาะนิ่ม ขับสบายครับพี่น้อง แอร์เย็นครับ เพลงเพราะ <laughs> สำหรับเจ้า เอส เอ็ม ดูก็อาจารย์เคิงจวดอย่างเดียวเลยครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่อาจารย์เคิงมา เยี่ยมชมนะครับ เพราะว่าแกก็ย้ายมาโรงงานใกล้ๆกับผมนะครับ ก็ได้มีโอกาสให้แกได้ขับ ให้ผมได้ถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ถึงการทำงานของเจ้า โคเวโก้ เอส เค สองร้อย รุ่น สิบ เอส เอ็ม นะครับ ไม่ได้ชมกัน ชมแต่ภายในห้องเก๋งคนขับครับ มาดูแบบ เต็มตัวบ้างนะครับ มาดูกันแบบเต็มๆนะครับ ว่าการทำงานของเขานี่ จะจวดขนาดไหนนะครับ ช่วงนี้ก็มอมแมมหน่อยครับ ไม่ค่อยได้ล้างครับ ไปขุดตรงไหนก็ไม่ไม่ค่อยมีน้ำเลยครับ น้ำสระน้ำคลองก็แห้งหมดครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอ ให้เจอสระน้ำก่อนนะครับ เราก็จะล้างทำความสะอาดเขาบ้างนะครับ เพราะว่านานแล้วครับ เป็นเดือนแล้วครับ ไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับสำหรับสีก็มีถลอกบ้างนะครับ ไม่มีไม่เป็นไรครับ สีครับสามารถพ่นใหม่ได้นะพี่น้อง ว่าบางทีทำงานในที่แคบๆครับ มันก็ยากต่อการทำงานนะครับ มันก็มีโดนบ้างครับ บางทีก็ระวังแล้วครับ แต่ว่าก็ยังมีโดนนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับนี่นะครับ ก็จะไล่ดินไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ดินไปรอบๆนะครับ คนนี้นี่ฝีมือระดับปรมาจารย์นะครับ บอกเลย ทำงานนี่ ไวครับ การอ่านเกมงานการวางดิน ทุกการโยนดินมีความหมายครับ ทุกการโยนดินมีค่าครับ ทุกตักมีความหมายครับ สำหรับอาจารย์เคิงนี่ การโยนดินนี่เป๊ะๆครับ การอ่าน การอ่านเกมการโยนดินครับ การขุดสระนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับ บอกเลย ว่าสุดยอดจริงๆครับ การขุดสระของอาจารย์เคิง ตอนนี้ก็ทำการเคลียร์ เคลียร์กับเคลียร์ที่ยืนรถก่อนนะพี่น้อง เคลียร์ดินนะครับ แล้วก็จะมา ดึงดินนะครับ ดึงดิน slope นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ดึงดึงดินออก ดึงดินออก แล้วก็มารีด slope นะครับ อีกรอบนะครับ อันนี้เราก็เก็บหลังคันไปก่อนนะครับ เคลียร์ดินให้ เสมอให้ได้ระดับก่อนนะครับ เคลียร์แบบหยาบๆเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำการแต่งทีหลังนะครับ นี่อาจารย์เกิงก็ขูดดินขึ้นมาก่อนนะครับ แกก็จะไล่กลับมาคืนนะครับ ก็จะไล่กลับมาคืนครับ แล้วก็วางดินเคลียร์เคลียร์เคลียร์วางดินไล่มาเรื่อยๆนะครับ แบบว่าไม่ต้องไป เก็บที่หลังนะพี่น้อง ไม่ต้องไป มาปรับอีกรอบนะครับ แกจะไล่เก็บกลับมานะครับ เห็นไหมครับ แกจะทำที่ยืนรถให้มันเสมอครับ เพราะว่าตอนรีดเราต้องยืนรถให้เสมอครับ ถึงจะรีดได้สวยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแกก็จะโยนดินตรงไหนต่ำครับ ตรงไหนรถกระดก ตรงไหนต่ำครับ เดี๋ยวแกก็จะ ปรับกลับมาคืนนะครับ นะครับ นี่ครับ ทุกปุงกีมีความหมายครับสำหรับจานเคิงครับ แทบจะไม่ต้องเก็บอะไรมากครับ รอบหลังครับ ก็เดินรีดปัดรีดปัดอย่างเดียวเลยครับนี้ เพราะว่าแกได้โยนดินปรับพื้นที่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยืนรถก็ ทำที่ยืนรถให้เสมอแล้วครับ เราก็รีดเก็บ มาเรื่อยเลยครับ แต่ตอนนี้ยังรีดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะครับ มันปิดหลังบุกี้นะครับ เราต้องรอให้ดินมันแห้งหน่อยก่อนนะครับ อ่า ต้องเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะทำการขุดคลองนะครับ ขุดคลองฝั่งนู้นนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับพี่น้อง น้ำก็ออกเรื่อยๆนะครับ น้ำก็มีออกมาเรื่อยๆครับ นี่ แกก็จะโยนดินไล่มาเรื่อยๆนะครับ โยนดินไล่ปรับแต่งมาเรื่อยๆครับ นี่ตรงไหนดินเกินแกก็ ตรงไหนดินขาดแกก็ จะวางไปนะครับ วางไม่ใช่วางธรรมดานะครับ วางแล้วกดเคลียร์ เคลียร์ดินด้วยนะครับ ให้มันเสมอ ไม่ต้องมา คอยขุดๆปรับเกลี่ยอีกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่องเอิด สายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ